สวัสดีทุกท่านค่ะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนคุยของคุณคนรักของคุณ ใครบางคนที่คุณอาจจะกำลังศึกษาดูใจหรืออยู่ในสถานะของคนรักค่ะ เมื่อเข้าสู่ปีใหม่นี้แล้ว เขาคนนี้รู้สึกอย่างไร รู้สึกรักผูกพันกับตัวตนของคุณไหม เขาพร้อมจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วหรือยัง ในใจของเขาถ้าพูดได้เขาอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณลูกดวงบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันสำหรับความรักและเส้นทางที่จะเกิดขึ้นในสายทางความรักของคุณในปี 2568 นี้ค่ะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะดูคลิปนี้นะคะ 1. คุณจะต้องมีใครบางคนที่คุณกำลังคุยอยู่ศึกษาดูใจอยู่ หรือดีลกันอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนโสดแนะนำรอคลิปหน้าถัดไปละกันเนาะหรือไปเปิดดูสำหรับคลิปอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับคนโสดก่อนนะจ๊ะเอาล่ะนะคะสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันนะคะว่าเขาคนนั้นที่คุณกำลังคุยอยู่ในตอนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยเนื่องจากเป็นคลิปแรนดอมนะคะนะมันอาจจะมีพลังงานบางส่วนที่ตรงบ้างอะไรบ้าง หรืออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะสำหรับใครที่อยากเช็คเรื่องราวของตัวเองทั้งหมด 100% เต็ม แนะนำว่าสามารถติดต่อสอบถามจองโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกโปรโมชั่นส่งรูปคนรักคนคุยเข้ามาได้ เพื่อมาเช็คพลังงานและเป็นการ confirm ว่าสิ่งที่คุณต้องการถามถึงคือหมายถึงพลังงานของคนคนนี้สำหรับคนที่ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ไม่ส่งรูปให้ชื่อเล่นไม่ให้อะไรก็ไม่ให้แม่หมอจะไม่ได้ให้บริการนะคะเนาะรู้สึกว่าถ้ามันไม่ make sure เราก็จะไม่เปิดไพ่ดีกว่านะตัวเองนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ ว้าว Six of Cups นะคะ 8 ดาบ King แห่งไม้ The World นะคะ ความรักครั้งนี้เหมือนคุณกับเขาเจอกันในโลกออนไลน์นะ หรือเป็นความรักนะคะที่เจอกันทางไกลคุยกันในโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะ บางท่านอาจจะได้คุยเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนไทยไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือคุณอยู่กันคนละภาคเลยนะ คุณเป็นคนอีสานอ่ะเขาเป็นคนเหนือเป็นคนภาคกลางเนี่ยเป็นต้นนะคะมองว่าความรักครั้งนี้ คุณก็ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ ว่าจริง ๆ ลึกๆ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ บางครั้งเขาก็แลดูจริงจังนะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณกังวลว่าเราอยู่ไกลกันแล้วมันจะดีไหมประมาณนี้นะคะ Six of Cups นะ เป็นความรักที่อยู่กันคนละ เหมือนไกลกันนะเอออยู่กัน ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลขออภัยค่ะ ได้เจอเวิลอยู่ไกลกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของเส้นทางระยะทางนะคะ มาเป็นอุปสรรคบ้าง Six of Cups เป็นรักต่างวัย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแก่กว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็กกว่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือมันจะมีคนหนึ่งที่รักอีกคนหนึ่งชัดเจนเลยนะคะ ที่ออกมานะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับคุณสับสนมึนงงเหมือนกันนะคะ ว่าเขาชอบคุณจริงๆไหม เพราะบางครั้งเขาเองก็แสดงออกอย่างตรงไปตรงมานะว่าเขาสนใจในตัวตนของคุณนะคะ บางท่านอาจจะมีการมาหามาเจอกันบ้างแล้วนะคะนะสำหรับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นช่วงอื่นๆที่ผ่านมาอะไรประมาณนั้นนะ เขาเริ่มเปิดใจให้กับคุณลูกดวงบ้างแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเติบโตนะคะ มันค่อยๆเติบโต ตอนนี้มันเหมือนเรากับเขามีความชัดเจนกัน หรือมีความมั่นใจในกันและกัน มาประมาณ 60-70% แล้วอะแต่ว่ามันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่ามันค่อยๆเติบโต ค่อยๆพูดคุย ค่อยๆใส่ใจนะคะ อาจจะเป็นคุณลูกดวงเองนะคะที่ แม่บอกว่าเป็นคุณนั่นแหละที่สับสน ว่าจริงๆแล้วเขาจริงจังไหมทำไมเขาไม่พูดเลย แต่เขาทำนะคะ เขาส่งข้อความเขาโทรหาคุณ เขาดูแลคุณนะคะ เขาอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน หรือคุณต้องการคำแนะนำคำปรึกษาอะไรคนคนนี้เขาก็ให้นะ จากเท่าที่ดูนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไกลกันน่ะนะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณอาจจะเหมือนไม่มั่นใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ไหม เขาอยากไปต่อกับคุณหรือเปล่านะคะ เขาต้องการคุณหรือไม่นะ ลึกๆคุณอาจจะมีความหวั่นไหวหรือไม่มั่นใจในตัวเองนักนะคะ ได้พลังงาน The Emperor นะคะ แล้วก็ได้พลังงานของ Knight of Swords นะมันเหมือนการมาเจอกันของคุณกับเขามันไม่ง่ายนะคะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะ ผ่านพบเจอความผิดหวังเสียใจ หรือการจะได้เจอกับคนถูกใจนั้นมันยากเหลือเกิน แต่เขาแลดูกล้าที่จะแบบ พุ่งทะยานเข้าหาคุณลูกดวงนะ คนคนนี้แลดูแล้วเขาอยากไปต่อ เขาอยากเดินหน้าสานต่อนะคะ เพราะว่ากว่าจะมาเจอกัน กว่าจะได้คุยกัน กว่าจะได้รู้จักนิสัยใจคอ แม่หมอรู้สึกว่าคุณลูกดวงไม่ง่ายเลย <laughs> นะคะ ไม่ง่ายเลยที่เราจะได้รู้จักการพูดคุยกันปรับความเข้าใจใดๆ มันผ่านเรื่องราว มันผ่านมรสุม มันผ่านความทุกข์ใจใดๆ มาค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นจึงมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังคงเดินหน้าได้อยู่ เขาเองเริ่มเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น เขากล้าลงทุนกับคุณนะคะ อย่างเช่นนะคะ เขาอาจจะแบบกล้าเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวพาไปเที่ยวคุณอยากได้อะไรมีของเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการแบบเดินทางมาหาคุณแม้ว่ามันจะไกลขนาดไหน หรือไม่ว่าจะอยู่ไกลกันยังไงคุณก็รู้สึกได้ว่าเขาพร้อมจะลุย เขาพร้อมมาหาคุณ เขาพร้อมเดินหน้ามาเจอคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันในปี 2568 นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นอกจากที่ตัวของเขาเนี่ยตั้งใจว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือมันจะมีการเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะสำหรับในปี 2568 นี้ถ้าคุณคุยต่อกับคนคนนี้จะเป็นยังไง โอ้โห ดีมากเลยอ่ะ คุณจะได้รับความชัดเจนในปีนี้นะคะ ความรักของคุณมีแนวโน้มว่าจะมีความสุขมากขึ้น หรือเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเขารักคุณ อีกรอบนะคะ แม่หมอมองว่ามันจะมีการ commitment นะคะ มีการอยู่ร่วมกันเกิดขึ้น บางท่านถึงกับย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยนะ หรือคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัว อยากอยู่ด้วยกันไหม อยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไหมนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีการพากันไปเจอกับครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ หรือมีการวาดฝัน นะคะว่าในหัวของเรากับเขาเนี่ยมีความคิดอยากอยู่ร่วมกันไหมนะคะ The Lover นะคะ ความโรแมนติกใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงแล้วนะ เขาคนนี้จะเหมือนกับทำกับคุณเหมือนกับคุณเป็นคนรักนะคะ Three of Coins นะคะ บางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นในการวางแผนอยากทำธุรกิจร่วมกันหาเงินด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลเอาใจใส่ไม่เพียงแต่เรื่องของความรัก แต่มันมีในเรื่องของการเงินและสิ่งอื่นๆนะคะ มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ The Hierophant นะ และดูเป็นความรักที่เติบโตมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีเหตุมีผลมากขึ้นมีความนิ่ง สงบเยือกเย็นในปีที่แล้วเราอาจจะมีการงอนหรือน้อยใจ ไม่เข้าใจกันมาบ้าง แต่ว่าในปีนี้และดูความสงบใดๆจะเกิดขึ้นนะคะ ให้2ใบนี้ปิดสุดท้ายนะคะ หยิบได้พอดีเลยนั่นคือ1ถ้วยและ Six of Wands ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในปี 2568 นี้ มันจะมีการแบบเดินทางมาเจอกันบ่อยหรือถี่ขึ้น บางท่านเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะ อยู่ใกล้กันก็จริง แต่เหมือนกับไม่ค่อยได้เจอกันปีเนี้ยจะมาเจอกันบ่อยๆนะคะ มันจะมีความสุขใจใดๆเกิดขึ้นนะคะ เขาจะเอาใจใส่และดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีการเดินหน้า เขาจะเดินหน้าจีบคุณเพื่อเอาชนะใจ หรืออาจจะเป็นคุณลูกดวงเองก็ได้ ที่เดินหน้าแบบเข้าหาเขามากขึ้น เพื่อให้เรากับเขาสามารถไปด้วยกันได้ เอาชนะใจซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความรักที่มีความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เราอาจจะคุยกัน ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้เอาอารมณ์แค่ความรักนะคะ มาพูดคุยนะ แต่มันจะเป็นการที่เราเข้าใจด้วยเหตุผลและบริบทต่างๆ เช่นนะเขาอาจจะหายไปสอบในช่วงนี้ อาจจะคุยกับคุณน้อยลงแต่คุณก็ไม่ได้งอแง เพราะคุณเข้าใจว่าเขากำลังทำเพื่ออนาคตอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะต้องเข้าใจนะคะว่าในปีนี้มันอาจจะเป็นปีที่คุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างต้องมีภารกิจอะที่ต้องไปทำของตัวเอง แต่เมื่อว่างเราก็จะมาคุยกัน เราจะไม่ได้งอแงวีนเหวี่ยงใส่กันเหมือนอารมณ์เด็กน้อยนะคะ แต่มันจะเป็นการพูดคุยกันอย่างเข้าใจนะคะ มันจะมีความเติบโตใดๆเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือเห็นชัดเจนมากๆเลยนะ และได้พลังงาน3เหรียญนะคะ จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินช่วยกันเก็บเงินมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการพากันไปเจอครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือมีการวาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวบางขึ้นบางท่านเนี่ยถึงขั้นมาย้ายอยู่ด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีการบอกรักมากขึ้นกว่าเดิม มีการเอาชนะใจใดๆเกิดขึ้น ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในปีนี้มีการเดินหน้าที่มั่นคงเป็นรูปธรรมและชัดเจนค่ะ ใครที่สงสัยนะคะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง ให้ดูที่การกระทำเป็นหลักนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาบอกรักคุณเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ผ่านการกระทำผ่านความเอาใจใส่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันเป็นพลังงานของคุณนะ มันเป็นเรื่องราวที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากลองเช็ค energy บ้าง ตัวเขาอยากไปต่อกับเราไหมในปี 2568 นี้ เขาอยากเดินหน้า สร้างความสัมพันธ์ที่มันสบายใจ มันใช่ มันมีความสุขไปด้วยกันกับคุณหรือเปล่านะก็สามารถติดต่อสอบถามจองคิวโปรโมชั่นตรงนี้เข้ามาได้เลย แบบพิมพ์จะได้คำตอบภายใน 3-4 ชั่วโมง รบกวนขอคนที่รอได้นะจ๊ะตามคิวนะจ๊ะ แล้วก็ทุกโปรโมชั่นสามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณเข้ามาได้สำหรับแบบโทรนะคะ จะมีคิวว่างวันพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นแนะนำจองล่วงหน้า1วันขึ้นไป เพื่อนะคะ การจองคิวที่มีประสิทธิภาพแล้วก็จะได้เวลาตามที่คุณต้องการด้วยนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความรักที่ชัดเจนและดีขึ้นในปี 2568 ค่ะ Happy New Year นะจ๊ะ